สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับอาจารย์แม่ฮันนี่อีกเช่นเคยนะคะลูกๆนะ เอาละวันนี้เราเข้ามาในหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันไหมนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ ระหว่างแฟน คนคุย สามีนะคะ แล้วอ่ะทะเลาะกันนะคะ ง้องแง้งกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เงียบกริบนะคะ อยากจะรู้ว่าจะมีโอกาสนะคะ ได้เคลียร์ใจได้ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนิ่งมากเลย ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน ไม่โทรกลับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู random กันเลยนะคะ การทำนายนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ทุกคนนะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ ดีๆก็เก็บไว้ ถ้าไม่ดีไม่ตรงอย่าคิดมาก เพราะว่าเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ เป็นการ random ไพ่โดยรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าคิดอะไรมากนะคะ ทุกคนนะ ถ้าอยากดูแบบ ขอแบบตรงๆเป๊ะๆโชะๆเลยเนี่ย อาจารย์แม่แนะนำว่าทักมาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ลูกๆ มันจะแม่นนะคะ confirm ว่าแม่นแน่นอนนะคะ ลูกๆนะ เออ อาจารย์แม่ก็อยู่ในวงการนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะคะ ลูกๆ การันตีเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันหรือเปล่านะคะ กับแฟนกับสามีเนาะ อืม กับคนคุยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหากันเนาะ เปิดให้สิบใบเลยนะคะ ลูกๆนะ วันนี้คือพลังงานหน้าไพ่แบบมันมาแรงมาก energy แรงมากเลย เป็นความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของรักสามเศร้าอ่ะ ดูสิไพ่แหม่มสองใบเลยอ่ะ เออ แล้วตอนนี้ฝ่ายชายคือแบบ แจ็คนะคะ คิง คิงโพแดงกับแจ็คนะคะ โพดำ แล้วก็เนี่ย นะคะ สิบโพดำนะคะ เอ็ดโพดำ สิบดอกจิกอีก ขอบอกเลยว่าโอกาสที่จะเคลียร์ใจน่ะ มันมีค่ะลูก แต่ฝ่ายชายไม่กล้าเคลียร์ เพราะว่าอะไรเขาทำผิด เขาแบบ คือเขาไปมีคนอื่นน่ะ โอ้โห วันนี้พลังงานหน้าไพ่แบบ คือมันมาแรงจริงเลย ดวงรักสามเศร้านี่มาแรงมาก ขอบอกเลยนะ แต่มีโอกาสได้เคลียร์ใจค่ะลูก ขอดูใต้สำรับนะ อ่า ยินดีด้วยค่ะลูกๆ พลังงานดี สรุปแล้วสุดท้ายนะคะเขาจะกลับมาเคลียร์ใจมาปรับความเข้าใจจะกลับมาแก้ไขปัญหาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ จะกลับมาอธิบายค่ะลูกๆ อ่า ดีใจด้วยกดรับพลังงานหน้าไพ่เลยนะคะ ดีมากกดรับพลังงานเลยค่ะลูกๆ รับดูดวงส่วนตัวนะคะ สวัสดีค่ะ